สวัสดีครับ ช่องเป่งอัน Channel นานาสาระวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักสัตว์เทพประจำทิศทั้งสี่ในคติของจีนกันครับ นับตั้งแต่โบราณกาลชาวจีนได้มอบน่านฟ้าทั้งสี่ทิศ ไว้ภายใต้การคุ้มครองของสัตว์เทพทั้งสี่อันได้แก่ มังกรเขียว เสือขาว หงส์แดง และเต่าดำ ดังคำกล่าวที่ว่า ทิศซ้ายมังกรเขียว ทิศขวาเสือขาวครอง หงส์แดงนำหน้า เต่าดำสถิตอย่างเบื้องหลัง ชาวจีนโบราณแบ่งท้องฟ้าออกเป็นสี่ส่วนคือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ และทิศใต้ จากการสังเกตหมู่ดาวบนท้องฟ้าจับกลุ่มเรียงทิศทาง การเรียงตัวของหมู่ดาวเทียบเข้ากับลักษณะของคน สัตว์ หรือรูปลักษณ์ในตำนานตามความเชื่อของตน โดยให้ทิศตะวันออกแทนกลุ่มดาวมังกรเขียว ทิศตะวันตกแทนกลุ่มดาวเสือขาว ทิศใต้แทนกลุ่มดาวหงส์แดง และทิศเหนือแทนกลุ่มดาวเต่าดำ แต่ละทิศครองดาวเจ็ดดวง รวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ดวง ภายในสุสานยุคโบราณ มีการขุดพบภาชนะภาพวาด หมู่ดาวทั้ง ยี่สิบแปด ดวง กับมังกรเขียวและเสือขาวบนฝาของภาชนะเคลือบใบหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าความเชื่อนี้มีตั้งแต่โบราณกาลของประเทศจีน สัตว์ทั้งสี่ทิศมีความหมายดังนี้ มังกรเขียวประจำทิศตะวันออกสีเขียวธาตุไม้ฤดูใบไม้ผลิ ชาวจีนโบราณถือว่ามังกรเป็นสัญลักษณ์อำนาจของกษัตริย์ และเป็นสัตว์มงคลชนิดหนึ่ง นับตั้งแต่ยุคของจักรพรรดิเหลืองเป็นต้นมา มังกรก็กลายเป็นตัวแทนของผู้มีเชื้อสายจีนทั้งมวล โดยเมื่อถึงสมัยราชวงศ์ฮั่น ปรากฏภาพวาดและตำนานเกี่ยวกับหวงตี้หรือจักรพรรดิเหลืองที่ทรงมังกรเป็นพาหนะเหินบินสู่ท้องฟ้า มังกรจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งยงอีกด้วย ตำนานกล่าวว่ามังกรเขียวมีลำตัวเป็นงู หัวเป็นกิเลน หางเป็นปลา มีเข่ายาว มีเขา เท้าคล้ายกรงเล็บ รูปลักษณ์เป็นมังกรเหิน เปลี่ยนด้วยพลังอำนาจ เนื่องจากประจำทิศตะวันออก ธาตุไม้มีสีเขียว จึงเป็นมังกรเขียว สอง เสือขาว ประจำทิศตะวันตก สีขาวธาตุทอง ฤดูใบไม้ร่วง เสือเป็นเจ้าป่า แห่งสัตว์ป่าทั้งมวล เนื่องจากทิศตะวันตกธาตุทองมีสีขาว จึงกลายเป็นเสือขาว เป็นตัวแทนของอำนาจ บารมี ความเคารพยำเกรง การทหาร เนื่องจากเสือเป็นนักล่า กินเนื้อ ดังนั้นจึงมีภาพสัญลักษณ์เป็นเทพเจ้า แห่งศึกสงคราม และการล่าสังหารอีกด้วย สถานที่หรือชัยภูมิในสมัยโบราณ หากมีชื่อของเสือขาวจึงมักมีนัยยะสำคัญทางการทหาร นอกจากนี้ยังใช้ในการตั้งชื่อหน่วยกำลังรบ และใช้ตาสัญลักษณ์ในการบัญชาการเคลื่อนทัพอีกด้วย มักจะนิยมติดตั้งคู่กับมังกรเขียวเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย สาม หงส์แดงทิศใต้ สีแดง ธาตุไฟ ฤดูร้อน หงส์เป็นเจ้าแห่งปักษาและเป็นสัตว์มงคลชนิดหนึ่งของจีนตั้งแต่โบราณ มีรูปลักษณ์เดิมมาจากนกหลากหลายชนิด อาทิ ไก่ฟ้า ห่านฟ้า นกกระจอก เหยี่ยว นกนางแอ่น และอื่นๆ ในตำนานกล่าวว่า หงส์มีรูปร่างคล้ายไก่ฟ้า มีสีขนสลับเป็นประกาย มีนิสัยรักสะอาด ช่างเลือก เนื่องจากรูปลักษณ์เป็นนก ประจำทิศใต้ธาตุไฟสีแดง จึงใช้ชื่อว่าหงส์แดง สี่ เต่าดำ สัตว์ประจำทิศเหนือธาตุน้ำฤดูหนาว เต่าดำ มีรูปลักษณ์เป็นเต่าแต่มีเกล็ดคล้ายงู มีลักษณะร่วมกันของเต่าและงู บางใช้สัญลักษณ์เป็นรูปเต่าที่มีงูพันรัดกลางลำตัว แต่เดิมมาจากการใช้กระดองเต่าในการทำนายทายทัก ซึ่งหมายถึงการให้เต่านำคำถามลงไปสู่โลกแห่งวิญญาณ เพื่อนำคำตอบกลับมายังโลกมนุษย์ อีกทั้งกระดองเต่ามีสีดำ จึงปรากฏในรูปเต่าดำ ภายหลังได้มีการขยายความออกไป โดยเห็นว่าเต่าอาศัยอยู่กับน้ำ ทั้งแม่น้ำลำคลองน้อยใหญ่จนถึงท้องทะเลกว้าง จึงได้รับการขนานนามให้เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ อีกทั้งเต่ามีอายุยืนจึงเป็นสัญลักษณ์แทนการมีอายุวัฒนะ ตามศาลเจ้าเรามักจะเห็นสองสัตว์เทพหลักๆ นั่นก็คือ แช่เหล็ง หรือมังกรเขียว และแปะห่อหรือเสือขาว นี่ก็เป็นสาระที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ฟังกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมกัน วันนี้สวัสดีครับ